ต้องมาเวลาเราใช้เราต้องไปตวง ในแบบข้อสองเขาบอกว่าน้ำมะขามเปียกสองช้อนโต๊ะอันนี้เราใช้จริงแล้วนะคือเราเตรียมไปแล้ว เตรียมไปแล้วเราจะใช้จริงนะคะ อ่าอันนี้ครูแช่มาแล้วแต่ยังไม่ได้กรองนะคะอันนี้แช่มาแล้วจะได้ไม่ต้องคอยเวลาแช่นะคะ เดี๋ยวเวลาใช้จริงใช้จริงใช้เท่าไหร่คะ
สองช้อนโต๊ะ
อ่าใช้จริงใช้สองช้อนโต๊ะพอสองช้อนโต๊ะปุ๊บมันต้องไปรวมกับน้ำผึ้งสิ เออยังลืยังมีนมอีกอย่างนึงยังขาดนม นมเราใช้ ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นนมอะไร นมสดนะคะอ่านมสดกับมะขามมะขามสองช้อนนมหนึ่งช้อนโต๊ะ เราไปชั่งเสร็จแล้วรวมกับน้ำผึ้งให้ได้เท่าไหร่ ร้อยกรัมก็คือหนึ่งขีดนะคะ มันมันจะมีปัญหาตรงว่าเครื่องชั่งก็ไม่เป็นไรใช้ตวงเอาได้นะ แล้วก็ขีดหนึ่งก็คือหนึ่งร้อยกรัมนั่นแหละนะคะอันนี้คือสูตรแรกนะคะอันนี้เตรียมสมุนไพรนะพอสูตรสองคืออะไรคะ อ่า มะเขือเทศทีนี้พอมะเขือเทศเนี่ยมันต้องไปบดสิมันต้องไปปั่น เราก็ชั่งมะเขือเทศเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยกรัมน้ำผึ้ง ทำไมถึงต้องมะต้องใส่น้ำผึ้งเวลาไปปั่นเนี่ยเติมน้ำไปนิดนึงนะอย่าเยอะนะ มันน้อยไงเราทำน้อยเราไม่ได้ทำชุดใหญ่ๆที่มันจะปั่นง่ายๆเครื่องปั่นเราต้องใช้เครื่องปั่นที่ต้องใส่น้ำใช่ไหมคะเราก็เลยใส่น้ำผึ้งกับน้ำลงไปนิดนึง พอปั่นก่อนที่จะปั่นต้องเอาไปทำไงก่อน ไปล้าง นอกจากล้างแล้วต้องไปทำไงอีก ใส่ทั้งลูกเลยได้ไหม หั่นใช่ไปหั่นก่อนให้มันให้มันปั่นง่ายขึ้นให้มันละเอียดขึ้นเสร็จแล้วค่อยเอาไปปั่นพอปั่นเสร็จแล้วเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะเราใช้เท่าไหร่คะ เราใช้เท่าไหร่ตามสูตรแบบที่สอง เราใช้เท่าไหร่ อ่าเราใช้ร้อยกรัมทีนี้ไอ้ร้อยกรัมเนี่ย มันผสมน้ำผึ้งแล้วไงงงไหม คือในนี้เราผสมน้ำผึ้งแล้วปกติถ้าเราปั่นโดยไม่ใส่น้ำผึ้ง เราต้องเอาสองช้อนโต๊ะแล้วใส่น้ำผึ้งอีกให้รวมกันให้ได้ หนึ่งขีด งงป่ะคะแต่อันนี้เราใส่น้ำผึ้งไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเติมน้ำผึ้งอีกก็ได้นะไม่มีปัญหานะคะลองดูว่ามันอยู่ที่เราไงน้ำผึ้งมันไม่ได้อันตรายอยู่แล้วนะคะแต่มันจะเหลวไปพอเหลวไปปุ๊บมันจะมีผลตอนกวน ต้องใช้เวลากวนนานกว่าเดิมเพื่อให้มันระเหยออกไปนะคะไม่งั้นมันจะเสียง่ายอันนั้นคือสูตรที่สองนะ พอสูตรที่สามเตรียมสมุนไพรยังไงคะ สูตรที่สาม ขมิ้นชันขมิ้นนั่นแหละนะคะทีนี้ในการเตรียมขมิ้นนะคะ เดี๋ยวครูหาก่อนนะ อ่า ขมิ้นมันเป็นอย่างนี้มาใช่ไหม เราก็ไปล้างน้ำ ขมิ้นไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ล้างน้ำเสร็จ ก็ให้มันสะเด็ดน้ำไปผึ่งลมก็ได้ ให้มันแห้งๆหน่อย เวลาทอดจะได้ทอดง่ายขึ้น เสร็จแล้วเราไปหั่น หั่นบางๆอะค่ะ หั่นบางๆเสร็จ เราจะใช้อัตราส่วนก็คือขมิ้นเท่าไหร่คะ อ่า ขมิ้นสองร้อยห้าสิบ น้ำมันเน้นเป็นน้ำมันดอกทาน เอ้ย เมล็ดทานตะวันน่ะครูเอามาอยู่นะ ไม่ได้เอามาเหรอ ลืมเหรอ น้ำมันเมล็ดทานตะวันนะคะ น้ำมันเมล็ดทานตะวันใช้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีดนะคะ ก็ตั้งกระทะเลย เอาน้ำมันใส่นะคะ พอน้ำมันพอร้อนไฟกลางๆ ก็เอาขมิ้นลงไปทอด วิธีการนี้คือเราจะสกัดนะคะ สกัดขมิ้น น้ำมันขมิ้นออกจากขมิ้นโดยที่เราไม่ใช้ขมิ้นผงนะ อันนี้เนี่ยสูตรนี้เนี่ย ถ้าไปหาในเน็ตจะไม่มี สูตรนี้จะเป็นสูตรของศูนย์ผึ้งที่อยู่มะขามอะค่ะ ที่ก็ทำน้ำผึ้งดอกเอออะไรล่ะ ผึ้งชันโรงอะนะ เขามาสอนให้ทางหมอเวรนะคะ ครูเชิญก็เป็นวิทยากรไป แล้วเขาบอกว่าวิธีนี้จะสกัดขมิ้นได้ดี แล้วขมิ้นที่ทำเนี่ยนะ สามารถที่จะนำไปสกัดเป็นทาพวกเข่าพวกอะไรได้นะ มีสูตรอยู่นะ สนใจเปล่า เดี๋ยวเขาบอกสูตร เดี๋ยวสูตรอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวขอกระเป๋าโทรศัพท์คุณหน่อย มันมีสูตรนะ เวลาใครปวดเข่า ครูไปวิ่งบ่อย วิ่งกับทุกวันเนี่ย ตอนนี้ค่ะ พวกครีมทานวดอะไรหมดเยอะ ครูทำน้ำมันใช้เองแล้ว <laughs> ทำไมเราต้องทำใช้เอง ทำไมคะ ประหยัดไง นะคะ ประหยัดเยอะเลยแหละ เดี๋ยวนะ ขอเวลาแป๊บนึงค่ะ มีปากกามากันบ้างไหมน่ะ มีขมิ้น เดี๋ยวครูลืมถ่ายรูปมาไม่เป็นไร มันมีขมิ้น หัวไพรนะคะ การบูร แล้วก็การพลูนะคะ อัตราส่วนไม่ได้ถ่ายรูปมาอยู่ในคอม ลองไปเปิดในเน็ตดูนะคะ มันจะมีหลายสูตรที่น่าสนใจ วิธีการทำทอดเหมือนอย่างที่ครูว่าเนี่ยแหละ แต่จะมีหัวไพรด้วย เพราะมันเป็นน้ำมันไพรนะคะ จะมีหัวไพร มีขมิ้นชัน มีการพลูนะคะ แล้วก็มีการบูรนะคะ เวลาทำแต่ถ้าใครที่ชอบเย็นๆ เติมอะไรเข้าไป เมนทอน อ่า เติมเมนทอนเข้าไปจะเย็นนะคะ เวลาเราไปซื้อน้ำมันนวดพวกนี้ราคาสูงนะคะ เวลาขวดขวดน่ะหลายร้อยนะเขาขายแพงนะ นะคะ เดี๋ยวถ้านั้นนะเดี๋ยวครูจะส่งให้หมดแล้วกัน สูตรนะนะครูถ่ายรูปไว้ในคอมก็ลืม อ่า แต่เราสามารถที่ไม่จำเป็นต้องเอาของครูก็ได้ เราสามารถไป search ในอินเทอร์เน็ตได้ พิมพ์ไปเลยน้ำมันไพล มันจะขึ้นให้เราหลายสูตรเลย ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่า อันไหนที่น่าสนใจ แล้วมันน่าจะเป็นไปได้นะคะ ว่ามันจะรักษา แต่พวกนี้มีสรรพคุณอยู่แล้ว พวกไพลอะเนาะมีสรรพคุณทางนี้อยู่แล้ว แก้ปวดเมื่อยปวดเข่าอะไรพวกนี้แหละนะคะ อ่ะก็ลองไปทำดูนะคะ นอกจากนั้นเดี๋ยวเราไว้ค่อยว่าเรื่องสบู่เนาะเราเรื่องอื่นๆที่มีประโยชน์กันเนาะนะคะ ทีนี้มะขามเมื่อกี้พูดถึงถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงมะขามใช่ไหมถึงอะไร เอาไปขมิ้นละขมิ้นไปทอดใช่ไหม ทอดเสร็จ ได้น้ำขมิ้นออกมา อันนี้ทอดแล้วนะคะ เราใช้เท่าไหร่เวลาเราใช้จริงใช้เท่าไหร่ ทอดได้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละแต่ถ้าทอดอ่ะต้องทอดให้ขมิ้นกรอบแต่ไม่ไหม้ คือกรอบเพื่อให้น้ำมันมันออกให้หมดแต่ไม่เอาไหม้นะ ไม่ต้องถึงขนาดไหม้นะ ไหม้นะ ไฟกลางๆค่ะไม่ต้องเอาถึงขนาดไหม้เอาแค่มันกรอบกรอบแล้วก็มากรองจะได้น้ำขมิ้นนะคะ อ่า เสร็จแล้วเวลาใช้ เวลาใช้ทำสบู่ขมิ้นเหลืองดีใช่เนี่ย นะคะใช้เท่าไหร่คะ ใช้กี่ช้อน อ่าสองช้อนโต๊ะ พอตักสองช้อนโต๊ะเรามีเครื่องกิโลใช่ไหม เรามีกิโลใช่ไหมคะ เราชั่งชามก่อน สมมุติภาชนะ ภาชนะหนักร้อยแปดสิบห้า เราจะเอาหนึ่งขีดมันก็ต้องได้เป็นสองร้อยแปดสิบห้าใช่ไหมคะ เติมน้ำขมิ้นลงไปสองช้อนโต๊ะ แล้วเติมน้ำผึ้งให้ได้เท่าไหร่สองร้อยแปดสิบห้าเพื่อจะได้หนึ่งร้อยกรัมโอเคป่ะคะ ชั่งภาชนะก่อนนะคะ ทีนี้บางคนบอกแล้วที่บ้านฉันไม่มีภาชนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลองตวงให้ดูแล้วกันว่า มันก็ใกล้เคียงกันแหละแต่ทีนี้มันเป็นการเดาแต่ถ้าชั่งมันแน่นอนมันชัดเจนเนาะแต่น้ำผึ้งมันเกินได้ไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่าที่เขาบอกมีปัญหาก็คือจะมีตอนที่เราตุ๋นน่ะ น้ำผึ้งมากมันเหลวไปไงสบู่มันก็จะอาบไม่แข็ง เราต้องกวนนานนิดนึงพอกวนนานเกินไปเป็นไงคะ สมุนไพรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันมันโดนความร้อนแล้วมันก็เสื่อมด้วยเนี่ย คือนานไปมันก็ไม่ดีน้อยไปมันก็จะเสียง่าย เดี๋ยวมันจะมีวิธีการสังเกตว่ากวนยังไงถึงคิดว่าพอดีแล้วอ่ะนะคะมันต้องมีจุดพอดีของมันนะพอดีคือว่าทิ้งไว้ก็ไม่เสียง่ายสรรพคุณทางสมุนไพรเขาไม่ได้สูญหายไปเยอะอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็เดี๋ยวเราศึกษาเรียนรู้กันนะคะอันนั้นคืออันนั้นคือตัวสมุนไพรเนาะเราเตรียมไว้สามสูตรแล้วนะ ทีนี้เวลาเราทำสบู่อ่ะมาถึงวิธีการทำสบู่ขั้นแรกเลยทำไงคะ ขั้นที่หนึ่งวิธีเราจะลงมือทำละ มีน้ำหอมด้วยนะ อ่าขั้นที่หนึ่งทำไงคะ เราต้องตุ๋นกลีเซอรีนก่อน ภาชนะที่ใช้ต้องเป็นสแตนเลสเท่านั้นนะคะ ทำไมต้องเป็นสแตนเลสเท่านั้น เพราะว่ากลีเซอรีนมันจะได้ไม่ทำปฏิกิริยากับภาชนะนะคะ เวลาตุ๋นเอาน้ำใส่ในนี้ เอาน้ำใส่เสร็จวางหม้อบนนี้ วางวางหม้อสแตนเลสนะ เดี๋ยวเราจะปฏิบัติจริงนะ ตอนนี้อธิบายนะ เอาน้ำใส่ เอากลีเซอรีนใส่ในหม้อนี้ แล้วตุ๋น นะคะ ภาชนะตุ๋นจริงๆแล้วมันมีที่เขาใช้สำหรับตุ๋นโดยตรงอะนะ วันนั้นครูไปสอนให้พัฒนาฝีมือแรงงานอะนั่นก็ซื้อซื้อมาทั้งชุดเลย แต่ราคาสูงนะคะ อ่า ของพัฒนาเขาที่ทางเลยหนองละหารไปอะเนาะเขามีอุปกรณ์ดีอยู่นะคะ เราจะใส่น้ำแล้วเราก็วางอันนี้ มันจะกระโดด ทำไงถึงจะหายกระโดด เอาหินใส่ไว้สามก้อนนะคะ เอาช้อนก็ได้ใส่ไป เวลาอยู่ในน้ำมันชอบกระโดดกระเด็นนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นไงคะ อ่า มันละลาย คนได้ไหม ได้ ถ้าอยากให้ละลายเร็วก็คนได้ คนในทิศทางไหนก็ว่าไป แต่อย่าคนบ่อย คนบ่อยแล้วเป็นไง ฟองพืบเลยค่ะ มันไม่สวย เวลาจะทำจำหน่ายเนี่ย พอเราคนเยอะ เนี่ยเห็นไหมคะ ฟอง ฟอง พอเวลาเขาขายเนี่ย เขาจะเอาสติกเกอร์ติด ปิดตรงนี้ว่า สวยเลย ไม่มีฟอง แต่เปิดดูข้างใน ฟองเพียบ <laughs> นะคะ คืออย่าคนมาก ถ้าคนก็เบามือนิดนึง ไม่ให้ เพื่อไม่ให้มันเกิดฟองเยอะนะคะ เกิดฟองเยอะแล้วมันไม่สวย มันไม่ได้มีผลอะไรหรอก แต่มันไม่สวยไง นะคะ อ่า ขั้นต่อไปทำไง ละลายแล้ว มันละลายแล้วค่ะ ตุ๋นแล้วละลายดีแล้ว ใส่อะไร อ่า เราก็ใส่สมุนไพร เราจะทำสูตรไหนก่อนล่ะ เราจะทำสูตรขมิ้น เราก็เอาขมิ้นที่เราคนไว้อะ สองช้อนน้ำผึ้งรวมกันขีดนึงอะ ใส่ลงไป แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ ทีนี้มันจะถึงขั้นสังเกตฟองแล้วนะคะ ที่ครูบอกว่าช้าไปก็ไม่ดี เร็วไปก็ไม่ดี ต้องพอดีพอดีเนี่ยนะคะ คือเวลาคนมันจะเกิดฟองใช่ไหม เราสังเกตฟองในหม้อ ถ้าฟองมันยังเต็มพืชพาดอยู่ในหม้อเนี่ยใช้ไม่ได้ ถ้าฟองมันเริ่มขยับไปอยู่ริมริมหม้อ ตอนเราหยุดคนนะ ตอนเราคนแล้วเราหยุดสังเกตฟอง ฟองมันไปเกาะอยู่ข้างชักจะไปข้างๆแล้วใช้ได้ละ ความเข้มข้น จะพอดีละ ไม่ คือไม่นานเกินไปและกำลังดีที่จะใช้ไปเราจะเทละนะคะขั้นสุดท้ายเราก็มาเทอะไรคะ เทใส่แบบทีนี้แบบเนี่ยถ้าเกิดเราทำใช้ในบ้านจำเป็นต้องซื้อไหม ไม่จำเป็นนะคะสามารถใส่ในไหนได้ที่บ้านดื่มน้ำเปล่าคะน้ำขวดน้ำดื่ม นั่นแหละขวดน้ำดื่มมาใส่ได้อาจจะตัดหรืออาจจะใส่ แล้วแต่นะคะใส่ลงไปเป็นแบบแทนก็ได้หรืออาจจะซื้อแบบที่เขาสำหรับเป็นแกะเป็นพิมพ์อย่างนั้นก็ได้ประหยัด ถ้าแบบอย่างนี้รู้สึกจะแปดบาทอะไรเนี่ยแหละถ้าเราไม่ได้ทำจำหน่ายนะ ไม่จำเป็นนะเปลืองสิ้นเปลือง เราก็ใช้ขวดน้ำดื่มนะคะ ทีนี้ถ้าทำเสร็จแล้วหนึ่งกิโลมันจะได้เท่าไหร่ หนึ่งกิโลนี้มันจะได้ทั้งหมดยี่สิบก้อนนะคะอันนี้ได้ยี่สิบก้อนนะนะคะ ตอนนี้ราคาไม่แน่ใจน้องก็ซื้อมาครูไม่ได้ซื้อก่อนนะมันจะสองร้อยยี่สิบอะนะคะแต่ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ประมาณนี้แหละนะคะ ก็มันจะได้ยี่สิบก้อนทีนี้ถ้าเราทำใช้เราไม่ได้ทำขาย เราก็ไม่จำเป็นต้องทำหมดกิโลนึง เราชั่งทำแค่ครึ่งเดียวพอ หรือลดจากนี้ก็ได้แล้วแต่เราแต่มันจะเสียเวลาเราเราก็จะทำสัก ครึ่งกิโลอ่ะสิบก้อนนะคะทีนี้เวลาเก็บรักษา พอมันมาหน้าตาแบบนี้แล้วมันมีวิธีการเก็บรักษานะมันถูกอากาศมากมันก็จะเสื่อมนะ ใส่ไปในถุงร้อนถุง มัดไว้นะคะ มันจะยืดอายุ ให้นานขึ้นปัญหาก็คือเวลามันชื้นมันจะเกิดเชื้อราตรงหน้ามันเนี่ย ตรงหน้าสบู่เนี่ยนะถ้าไว้นานนะคะก็คอยสังเกตนะ ทีนี้ไอ้ที่เราไปซื้อเขาใช้เนี่ยก็ทำนานเท่าไหร่เราก็ไม่รู้หรอกแต่ถ้าเราทำเอง เราก็มาร์กวันที่ไว้หน่อย วันที่นี้วันที่นั้นจดไว้ก็ได้หรือใส่กระดาษแปะไว้ตรงนี้ก็ได้ว่าเราทำวันที่เท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่ามันระยะเวลามันนานเกินไปไหมจำเป็นต้องทิ้งมันเสื่อมคุณภาพแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ อ่าอันนั้นก็คือการทำเข้าใจชัดเจนไหมคะ มีใครสงสัยไหม ไม่มี <laughs> เอาทีนี้ถ้าเกิดอยากจะมีอื่นเนาะอยากจะทำมะขามพอกหน้าหน้าจะได้เต่งตึง มีสูตรมีสูตร ขามเปียกมะขามเปียกนะ อ่ะครูโพยก่อนนะ เขาจะใส่เขาจะใส่กับโยเกิร์ตอันนี้ก็ใส่กับโยเกิร์ต โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ มะขามก่อน ทำไมทำไมมะขามเนี่ยเราใช้แล้วสรรพคุณมันจะเป็นไงเขาบอกว่าผิวมันจะกระจ่างใสนะมันมีสาร เอ เอช เอ อะนะกรดอัลฟาไฮดรอกซีนะคะแล้วมีวิตามินซีด้วยนะคะ ใช้แล้วหน้าเราจะใสขึ้นนะคะสว่างขึ้น อ้าวมาดูมะขามโยเกิร์ตกันดีกว่าเดี๋ยวเผื่อว่างๆอยากหน้าเด้งนะคะจะได้ไปทดลองทำนะนะคะเขาบอกว่านะคะน้ำมะขามเนี่ยก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละแช่มะขามเนี่ยแหละนะคะ เนื้อมะขามหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราใช้เนื้อมะขามหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วเราใช้โยเกิร์ตสดโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ หนึ่งช้อนชา มะขามไม่ใช่หนึ่งช้อนโต๊ะโยเกิร์ตใช้แค่หนึ่งช้อนชา ผสมกันนะคะผสมกันแล้วพอกหน้านะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักสิบยี่สิบนาที แล้วล้างออกนะคะ มันจะไป อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเซลล์ผิวเก่าๆอ่ะที่มันอยู่ในหน้าเรามันจะหลุดออกไปบ้างนะคะมันก็จะทำให้หน้าเด้งขึ้นนะคะลองทำดูนะมันมันไม่ยากแต่บางครั้งเนี่ย เราอ่ะ เราเราไม่ได้ทำไง นอกจากสูตรนี้แล้วมันยังมีสูตรมะละกออีกนะ ทีนี้มันต้องอยู่ที่ตัวเราแล้ว วันนี้เนี่ยทางเทศบาลก็จะให้ไปทดลองทั้งสามสูตรเลย ทีนี้เวลาทดลอง เราไปดูว่าสูตรไหนมันเหมาะกับหน้าเราที่สุดอันนี้ไม่มีเคมีนะเพราะกลีเซอรีนมันทำมาจากน้ำมันมะพร้าว มันจะมีน้ำหอมใครแพ้น้ำหอมบ้าง กินนมข้าวที่จะแพ้จะแพ้น้ำหอมคุณไม่มั่นใจบางคนแพ้ไง ก็ลองทดลองใช้ฟอกตรงเนื้ออ่อนๆก่อนแล้วกันถ้าไม่คันไม่อะไรก็ใช้ได้เพราะอันนี้จะเป็นน้ำหอมสูตรนมข้าวนะคะถ้าจะแพ้จะแพ้น้ำหอมนะ แล้วลองสังเกตดูว่าผิวเราเนี่ย ควรจะใช้สูตรไหนควรจะใช้ขมิ้น ควรจะใช้มะขามหรือควรจะใช้มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศมันมีวิตามินก็เยอะนะคะมะเขือเทศนะแต่ที่อ่านดูสรรพคุณเนี่ยนะ มะเขือเทศจะน้อยที่สุดนะคะในเกี่ยวกับผิวนะ แต่ถ้าเรื่องทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์เนี่ยมันต้านมะเร็งได้นะคะใครไม่เคยกินมะเขือเทศก็เริ่มเริ่มฝึกกินได้ครูสมัยก่อนกินเลยมะเขือเทศไม่เลยไม่ชอบแต่เริ่มกินจากมะเขือเทศเล็กๆมะเขือเทศอะไรเอ่ย อ่าราชินีอยากกินง่ายกรอบๆนะคะ ต้านมะเร็งนะคะนะคะสรรพคุณเยอะเลยนะคะ แต่ว่าทางผิวผิวพรรณก็สรรพคุณเขาก็มีนะคะก็เกี่ยวดูแลสภาพผิวนะคะป้องกัน หน้าแห้งอะไรพวกนี้นะคะเรามาดูสรรพคุณมะเขือเทศนิดนึงมาแล้วนะคะอันนี้เป็นผลของมะเขือเทศนะเขาบอกว่าบำรุงหัวใจนะคะแล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งสังเกตไหมคนมีอายุบางคนน่ะไปเดินหาซื้อมะเขือเทศที่ตลาด จะซื้อมะเขือเทศนะคะเพราะมันมีสรรพคุณที่ดีนี่แหละนะคะ แล้วก็บำรุงผิวอ่ะมาดูตรงนี้นะคะเพราะเราจะทำเกี่ยวกับบำรุงผิวนะคะ เขาบอกว่ามะเขือเทศเนี่ยนะคะมันเป็นมันมีวิตามินซีเยอะนะคะแล้วก็มีโพแทสเซียมมีไลโคปีนนะคะ มันจะมีสรรพคุณที่เด่นชัดในเรื่อง ป้องกัน ยู วี หมายถึงเวลาเราไปตากแดด ไปสวนมาตากแดดจะจัดเลย มาฟอกสบู่มะเขือเทศ มันจะต้านล้างพวกรังสี ยู วี ออกไปบ้างนะคะอันนี้สรรพคุณของมะเขือเทศเขาก็มีส่วนดีในเรื่องนี้นะคะ ส่วนด้านผิวนิ่มผิวอะไรเนี่ยมะขามก็จะเยอะอยู่นะคะ แต่แต่ที่เด่นน่ะคือป้องกัน ยู วี นะคะ แสงแดดนั่นแหละนะคะ อ่า เขาบอกว่าถ้ารับประทานมะเขือเทศ สี่สิบ กรัม กับน้ำมันมะกอกทุกวันเป็นเวลา สิบ สัปดาห์พบว่าอาการผิวไหม้แดดเนี่ย จะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่คุณสมบัติของมะเขือเทศเขานะคะแล้วก็ดีต่อกระดูกป้องกันโรคเบาหวานช่วยย่อยอาหาร เสริมระบบภูมิคุ้มกันให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ระบบเผาผลาญจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็บำรุงสายตานะคะแล้วก็ป้องกันร่างกายจากพิษของบุหรี่นะคะอันนี้คือประโยชน์ของมะเขือเทศอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะลงมือปฏิบัตินะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ เราจะต้มเตาอะไรดีอ่ะ เตาไฟฟ้าเนาะแต่โต๊ะมันจะมีปัญหาเดี๋ยวโต๊ะเขาเลอะดิ ขยับโต๊ะนู้นมาไหมคะ
ผู้ช่วยไหมผู้ช่วย
ไม่ครูกลัวตอนเท หรือว่าตอนเท
ว่า
เราจะเอาโต๊ะขาวมาไหม
ต้องการผู้ช่วยไหม
กลัวผ้าเขาเปียกค่ะ
อ๋อโต๊ะขาวดีกว่าใช่โต๊ะขาวใช่โต๊ะขาวนี่
แต่ทีนี้ว่าเดี๋ยวมันจะเปียกอ่ะ
ดีกว่า ผู้ช่วยมาช่วยกัน เอากดแก๊สไหม
ครูต้อง
เดี๋ยว แดง
ใส่หมดเลยก็ได้คุณแอมเดี๋ยวมันก็ละลาย เตรียมสมุนไพรนะคะขั้นแรกเลยเราจะทำมะเขือเทศเนาะทีนี้มะเขือเทศเนี่ย ถ้าเราไปดูใน YouTube เนาะ บางทีเขาจะไปกรองมะเขือเทศก่อนแต่ครูอาจจะไม่กรองก่อนครูจะกรองทีหลัง ครูจะใส่ทั้งเนื้อทั้งอะไรไปหมดเลยแล้วเดี๋ยวไปกรองทีหลังนะคะ เอามันจะต้องเอาอันนี้มันสองร้อยยี่สิบมันต้องได้น้ำหนัก สามร้อยยี่สิบนะคะ สามร้อยยี่สิบมะเขือเทศสองช้อนโต๊ะอ่ะลองดูมะเขือเทศสองช้อนโต๊ะดิ แต่อันนี้มันมีน้ำผึ้งมาแล้วนะเนี่ยอ่ะลองใส่ไปก่อน อันนี้เราใส่น้ำผึ้งตอนปั่นแล้วไงลองเทให้ได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมนะคะ ก็จะได้ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะเป็น หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ถึงไหม สามร้อยยี่สิบ ไม่ถึงเดี๋ยวจะเติมน้ำผึ้งเข้าไป จ้ะ อ่า ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ก็เติมน้ำผึ้งลงไปนะคะ
เอาผงชูรสไหมครับ
<laughs> เอาน้ำผึ้งลงไปนะคะ ทีนี้ถ้าคุณไม่มีกระทะอีกใบหนึ่งอ่ะไม่งั้นจะตั้งสองเตาอ่ะ กระทะไม่มี อ่าน้ำผึ้งลงไปให้ได้ สามร้อยยี่สิบนะ นี่มะขามเปียกถ่ายรูปเผื่อถ่ายรูปนะ แล้วก็ ขมิ้นเนาะ ทีนี้ระยะเวลาในการที่จะตุ๋นกลีเซอรีนมันใช้เวลานานนะคะ มันจะนานนิดนึงนะกว่ามันจะละลาย
ตักไข่ร้อง
ค่ะ ได้ได้นิดเดียวไม่เป็นไร
เอาไปเลย
พอเราเติมน้ำผึ้งไปเสร็จแล้วเราก็ช้อน คนให้เข้ากันระหว่างช้อนนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวตวงไม่ตวงอันอื่น อ่ะ ยกยกขึ้นมาได้เลย อ่ะ อันนี้นะคะเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศครูจะ ใช้เนื้อมันด้วยเดี๋ยวกรองทีหลังนะบางคนก็จะเอาไปกรองก่อนแล้วค่อยมาทำ มันจะได้น้ำใสมันไม่ค่อยจะได้คุณสมบัติของมะเขือเทศครูก็เลยเอาไปต้มทั้งเนื้อทั้งน้ำนั่นแหละเดี๋ยวมากรองทีหลังเอาค่ะ
เดี๋ยว ไปลงใน YouTube ไว้ ดูใน YouTube
ที่นี่เขามีกระทะไหม
มีกระทะ
ด่วนกันขนาดไหนยังไงก็ต้องรอเที่ยงอะเนาะ ค่อยๆเนาะอ่ะ ขนาดเรารอกระดาษทิชชู่ครูมาไหม โอเคนะคะ อ่ะ ขนาดเราคอย มันต้องคอยนะคะ ที่ทำมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววางอันนั้นมาเรียงตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจะได้
ยัดแรงไปไหมครับ
เห็น ไม่ไม่แรงค่ะ
ไม่แรงเนาะ
ที่บ้านครูตอนแรกๆครูแรงเลยด่วนไงใจร้อน
แล้วเราต้องเอาเอาหินรองไหมครับ
อืม หินรองดีไม่กระโดดแต่ไม่ได้หามา <laughs> ช้อนก็ได้จริงๆแล้วนะคะ
ช้อนไม่มี ช้อนไม่มีงั้น
ช้อนครัวมาอยู่เหมือนกัน
ช้อนช้อนไม่มีเดี๋ยวเอานิ้วคุณแต๋ว
<laughs>
นะ
ช้อนช้อนเนี่ยคุณแจ๋วเราก็หาหินหินมาละสามก้อนเอามาไว้ตรงข้างล่างเป็นฐานมันไงเวลานั้นมันก็จะได้ไม่กระโดดมากนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาหิน
อ่าอันเนี้ยก็คือ ถ้าเราทำที่บ้าน เราไปทำภารกิจอื่นก่อนก็ได้ล้างจงล้างจานนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมันละลายแล้วค่อยมาเติมนะคะ แต่ถ้าเป็นเรายังไม่ได้เตรียมอะไรเลยสักอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เร็วอย่างนี้นะ มันก็ต้องไปปั่นมะเขือเทศอีกนู่นนี่นั่นเนาะ ก็พอดีอ่ะทำเตรียมมะเขือห้องมะเขือเทศก็ใกล้ๆมันจะละลาย แต่พอดีวันนี้เนี่ย ครูปั่นมาเสร็จละขี้เกียจขนเครื่องปั่นมาไง ก็เลยปั่นมาหมดแล้ว ตามสูตรเลยมะเขือเทศหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกรัมเนาะนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งเท่าไหร่คะสี่ช้อน ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่พอดีอ่ะเติมน้ำผึ้งไปอีกนิดนึงก็จะได้หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งร้อยทำไมมันหาย รู้ไหมทำไมมันหาย เวลาเราปั่นของน้อยๆเนี่ยมันจะติดอะไรคะติดภาชนะ อ่าติดภาชนะที่ปั่นนี่แหละ ช้อนก็แล้วนู่นนี่ก็แล้วก็มาไม่หมดนะคะ น้ำหนักเลยไม่ได้ตามเกณฑ์ที่เรากำหนดนะคะ พอไม่ได้เราก็เติมน้ำผึ้งเอาอย่าไปซีเรียสไม่เป็นไรนะคะ อ่า อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์นะ อันนี้ มะขามขมิ้นแล้วก็มะเขือเทศนะคะ อ่าขณะคอยนะคะ ตอนนี้ได้ มอบหมายให้เพื่อนเราดำเนินการแล้วนะคะ คนได้บ้างพี่แป๋วแต่คนด้านไหนไปทางหนึ่ง ถ้าคนมันก็จะช่วยให้ละลายเร็วขึ้นนะคะ
ลอง
อ่า ก้นก้นหม้อค่ะ บ้านใครปลูกผักบ้าง
เดี๋ยวเราใส่หินลงไปครับ
ปลูกผักไว้กินน่ะ มีไหม มีบ้านใครปลูกผักไว้กินบ้างคะยกมือหน่อย มีพี่ออน